วันนี้เราก็จะเรียนกันในหัวข้อการวางเป้าหมายชีวิตด้วยวงจรคุณภาพPDCA อันนี้ก่อนอื่นเราก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็อธิบายการวางแผนเป้าหมายในชีวิตได้อธิบายวงจรควบคุมคุณภาพได้ อธิบายความสำคัญนะคะของการวางแผนเป้าหมายชีวิตด้วยวงจรควบคุมคุณภาพ PDCA ได้ แล้วก็กำหนดเทคนิคการวางเป้าหมายชีวิตสู่ความสำเร็จได้ อันนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 4 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ เราเรียนรู้จุดประสงค์เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเนื้อหาให้ตรงกัน พอเข้าใจเนาะ ก่อนอื่นก็มาดู ความหมายก่อนนะคะความหมายของเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายในชีวิตคืออะไร เป้าหมายในชีวิตนะคะไลโก้ก็คือความต้องการที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้านะคะเพื่อเป็นหลักชัยหรือว่าเป็นหลักยึดในการดำรงชีวิตให้มีคุณภาพ อันนี้ก็คือความหมายของเป้าหมายในชีวิต ถ้าใครไม่ได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ก็อาจจะไม่มีทิศทางในการดำเนินชีวิต หรือว่าอาจจะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ในเรื่องของ ชีวิตก็เราก็อาจจะเห็นหลายๆคนเนาะหลายๆครั้งเนาะว่าเฮ้ย ทำอย่างเช่นเรียนหนังสือเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียนไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร ก่อนอื่นพอเราตั้งเป้าหมายในชีวิตได้เราก็มาเรียนเรื่องของการวางแผนเป้าหมายในชีวิต การวางแผนเป้าหมายในชีวิตก็คือการที่เราความต้องการของมนุษย์นะคะก็ต้องการที่จะมีแรงผลักดันให้คนทำงานหรือให้มีกำลังใจในการทำงาน ความต้องการของมนุษย์เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฐานะของแต่ละบุคคล สิ่งแวดล้อมมนุษย์ก็มีความต้องการ พูดกันง่ายๆก็คือไม่สิ้นสุดการตั้งเป้าหมายก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยบรรลุความต้องการของตนเองได้ ซึ่งอาจจะกระตุ้นให้มีความพยายามมากขึ้น หรือทำให้เกิดการบรรลุเป้าหมายก็เป็นสิ่งจูงใจที่จะให้มีการกระทำต่อไป เช่นเราถ้าเกิดอย่างเราเรียนหนังสืออย่างเงี้ยเราตั้งเป้าหมายเฮ้ยฉันจะต้องเรียนให้สำเร็จให้สำเร็จเพื่ออะไรเพื่อไปประกอบอาชีพที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดีคราวนี้ถ้าเราตั้งปุ๊บเราก็รู้แล้วเฮ้ยเราต้องเรียนให้จบนะเราต้องเรียนให้สำเร็จเราก็จะสามารถตั้งใจเรียน แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้บางคนก็จะเรียนไปเรื่อยๆไม่รู้ว่า จะทำยังไงอันนี้ก็เรื่องของการ ความจำเป็นของการที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิต มาดูนะคะวิธีการที่เราจะตั้งเป้าหมายหรือว่าการวางแผนเป้าหมายในชีวิตอย่างแรกเลยเราต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าเราควรจะทำอะไร เราต้องการอะไรจากเป้าหมายนั้นต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างไรเอาเป้าหมายที่ทำงาน แป๊บหนึ่งเนาะ เป้าหมายที่ทำงานคืออะไรในการทำงานนั้นก็ให้คิดก่อนว่าเฮ้ยจะลงมืออย่างไรให้เกิดความสมดุลระหว่างกิจกรรมทางกายกับกิจกรรมทางสมอง ก็คือคิดแล้วก็ทำให้มันเข้ากันโดยใช้หลักวงจรคุณภาพนะคะ PDCA อันนี้เราก็จะเรียนกันในการตั้งเป้าหมายตามหลักวงจร PDCA ทันไหม อาจจะทันเนาะ <laughs> มาดูนะคะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความต้องการแรงผลักดันอันนี้ก็เป็นของคุณจุมพลสวัสดิยากรนะคะก็ให้ความหมายระบุว่าความต้องการของมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันให้คนทำงานหรือทำให้มีกำลังใจในการทำงานก็จะต้องศึกษาเพื่อให้ทราบถึงปัจจัยสาเหตุที่จะทำให้มนุษย์ทำงานได้ก็จะมีนักวิชาการนะคะจริงๆเราก็มีนักวิชาการหลายอย่างก็แบ่งความต้องการของมนุษย์ไว้อย่างแต่ว่าคราวนี้เขาก็จะมีของคนนี้เขาก็จะแบ่งไว้เป็น2อย่างก็คือความต้องการทางด้านร่างกายก็เป็นความต้องการระดับที่1ความต้องการด้านร่างกายอะไรเรื่องหิวหิวแล้วกินอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นความต้องการทางด้านร่างกายแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะอย่างที่2ก็คือความต้องการทางสังคมหรือทางจิตใจก็ถือว่าเป็นความต้องการระดับที่2ก็คือเช่นอะไรการต้องการความยอมรับจากสังคมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความต้องการทางสังคม อันนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่ สองระดับหรือว่า2อย่าง มาดูทฤษฎีของมาสโลนะคะมาสโลก็เป็นนักทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ให้ จัดระดับความต้องการอันนี้เราอาจจะเคยได้ยินเนาะอาจจะเคยฟังแล้วก็คือทฤษฎีความต้องการของมาสโลก็จะแบ่ง ความต้องการเป็น5ระดับด้วยกันนะคะ5ระดับด้วยกันตามแนวความคิดของมาสโล ก็คือความต้องการของมาสโลเนี่ยแบ่งเป็น5ระดับก็คือขั้นที่1ความต้องการทางด้านร่างกายความต้องการขั้นนี้ก็เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์เราเลยซึ่งก็ มีพลังมากที่สุดแล้วก็เพราะว่าเป็นความต้องการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นอะไรต้องการอาหารต้องการยารักษาโรคก็เรียกว่าขั้นที่1ก็เป็นปัจจัยพื้นฐาน ส่วนขั้นที่2นะคะ ขั้นที่2ก็เป็นความต้องการในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยตรงนี้ก็เป็นความต้องการขั้นนี้ก็จะเป็น ขั้นที่ใช้ตอบสนองความต้องการในขั้น ที่จะรักษาความ เขาเรียกอะไรนะความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต อันนี้ก็ ขั้นที่2ขั้นที่3นะคะเป็นความต้องการในเรื่องของความรักและก็ความเป็นเจ้าของก็คือเหมือนเรา ต้องการมนุษย์เราเนี่ยต้องการที่จะให้คนรัก หรือว่าต้องการที่จะครอบครองให้บุคคลที่เรารักมารักเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นความขั้น เป็นความต้องการขั้นที่3แล้วก็ขั้นที่4นะคะเป็นความต้องการ ยอมรับนับถือก็แบ่งเป็น2ลักษณะก็คือความต้องการก็คือในเรื่องของการนับถือตนเองแล้วก็ความต้องการที่จะให้บุคคลอื่นยอมรับนับถือเราอันนี้ก็อาจจะไม่ได้อธิบายเยอะเราน่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์มีอยู่แล้วแล้วก็ความต้องการที่5นะคะก็เป็นความต้องการที่จะเข้าใจประจักษ์ตนเองอย่างแท้จริงอันนี้ก็เป็นความต้องการที่ ให้รู้ตระหนักรู้ว่าตนเองเนี่ย มีความสามารถอย่างไรมีสามารถประพฤติปฏิบัติตนตามความสามารถได้อย่างไรอันนี้ก็ความต้องการที่ประจักษ์ตนเองอันนี้ก็ถือเป็นว่าลำดับความขั้นตอนขั้นสูงสุดซึ่งจะมีเหมือนเป็นหลักของพีระมิดเป็นหลักของพีระมิดของมาสโลว์เนี่ยพีระมิด5ขั้น มาดูต่อไป ก็เรื่องของเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป้าหมายในชีวิตเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นเป้าหมายที่เป็นตัวเงินหรืออาจจะเป็นเป้าหมายทางการเงิน กับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่สามารถกำหนดเป็นตัวเงินได้สิ่งสำคัญนะคะก็จะทำให้มนุษย์บรรลุเป้าหมายการเงินก็คือการกำหนดจำนวนเงินที่แน่นอนว่าเฮ้ยคุณต้องการ จำนวนเงินเท่าไหร่อันนี้ก็คือเป้าหมายทางการเงินแล้วก็เป้าหมายอีกประเภทหนึ่งก็คือเป้าหมายที่ไม่ได้เป็นตัวเงิน ก็แสดงว่าเป้าหมายในชีวิตส่วนใหญ่ของคนเราเนี่ยจะมี2ประเภทคือเป้าหมายในเรื่องของเงินกับเป้าหมายที่ไม่ได้เป็นตัวเงินเป้าหมายที่ไม่ได้เป็นตัวเงินนะคะก็เป็นเป้าหมายทางสังคม ที่ต้องการให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีต้องการช่วยเหลือสังคมให้ได้รับความเป็นธรรมในสังคมก็การกำหนดเป้าหมายนี้ก็ไม่สามารถกำหนดเป็นจำนวนเงินที่แน่นอนได้อันนี้ก็คือเป้าหมายในชีวิตส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น2ประเภทเนาะก็คือที่เป็นตัวเงินกับที่ไม่เป็นตัวเงิน ทันเนาะ มาดูระดับและประเภทของการวางแผนเป้าหมาย ชีวิตของบุคคลนะคะระดับของการวางแผนเป้าหมายในชีวิต ก็การวางแผนเป้าหมายชีวิตนะคะก็จะมีระดับต้นก็เป็นในเรื่องของการวางแผนเป้าหมายชีวิตโดยมุ่งมั่นฝึกฝนนะคะตนเองให้บรรลุเป้าหมายในการเรียนให้จบมีอาชีพมีฐานะการเงินที่มั่นคงอย่างที่เราเรียนกันอยู่ตอนนี้ก็เรียกว่าอาจจะเป็นเป้าหมายระดับต้นได้ การวางแผนเป้าหมายชีวิตระดับกลางระดับกลางก็เป็นในเรื่องของการสร้างฐานะของตนให้มั่นคงให้มั่นคงหรือว่ามีชีวิตคู่ที่ดีก็ของเราตอนนี้อยู่ระดับต้นอยู่นะแต่สามารถวางแผนเป้าหมายระดับกลางได้ อันนี้ก็ในเรื่องของ ต่อไปก็คือเป็นการวางแผนเป้าหมายในระดับสูงนะคะสูงสุดก็เป็นการตั้งเป้าหมายที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งถึงตรงนี้แล้วนะอย่างยิ่งทั้งต่อตนและบุคคลอื่นก็คือการตั้งใจแล้วก็ดำเนินชีวิตหลังจากประสบความสำเร็จเพื่อรักษาเป้าหมายของชีวิตให้มั่นคงและก็ยั่งยืนในทุกๆด้าน มาดูประเภทของเป้าหมายชีวิตนะคะหรือเป้าหมายการเงิน ประเภทของเป้าหมายชีวิตหรือเป้าหมายการเงินก็จะแบ่งเป็นระยะนะคะได้ก็คืออย่างแรกก็คือระยะสั้น เป้าหมายชีวิตนะคะที่เป็นประเภทของเป้าหมายทางการเงินจะแบ่งได้เป็นระยะสั้นก็คือการกำหนดเป้าหมายนะคะที่สามารถกำหนดให้สำเร็จได้ในช่วงระยะเวลาไม่เกิน1ปีก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตหรือไม่ก็ได้เช่นอะไรอยากอีก3เดือนฉันวางแผนจะไปเที่ยวทะเล ก็เก็บเงินไปเที่ยวทะเลอันนี้ก็เป็นเป้าหมายระยะสั้น แต่เป้าหมายระยะยาวก็ เป็นการกำหนดเป้าหมายที่สามารถสำเร็จได้เมื่อใช้ระยะเวลานานกว่า1ปีอันนี้ก็คือกำหนดเช่นอะไรฉันอยากจะสร้างบ้าน ให้แม่หรือว่าสร้างบ้านให้พ่อซึ่งมันก็อาจจะมีจำนวนเงินเท่าไหร่สร้างบ้านฉันอยากสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ก็ยังไม่เป็นเป้าหมายนะ คุณต้องกำหนดว่า ฉันอยากสร้างบ้านให้คุณแม่หรือว่าคุณพ่อซึ่งบ้านนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่3ล้าน3ล้านเนี่ย1ปีก็1ปีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เก็บทันคุณก็อาจจะอีก5ปีฉันจะเก็บเงินให้ได้3ล้านเพื่อสร้างเงินให้คุณพ่อคุณแม่นี่คือการวางแผนเราก็จะต้องมาวางแผนว่าเฮ้ย5ปีเนี่ยฉันจะต้องเก็บยังไงให้ได้3ล้านเพื่อสร้างบ้าน อันนี้ก็คือการ สร้างวางเป้าหมายในชีวิตทางด้านการเงินทันเนาะ <laughs> มาดูเป้าหมายด้านต่างๆก็มีด้านอะไรด้านสุขภาพเช่นอะไรอยากมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงปลอดโรคภัยด้านคู่ครองก็อาจจะวางแผนว่าเฮ้ยฉัน อยากมีคู่ครองแบบไหนมีบุคลิกภาพยังไงอันนี้ก็ในด้านคู่ครองแล้วต่อไปก็ด้านการศึกษาด้านการศึกษาก็เป็นการวางเป้าหมายว่าเอ้ยฉันอยากเรียนอะไรสำเร็จการศึกษาระดับใด จบแล้วจะ มีวุฒิการศึกษายังไงอันนี้ก็คือเป้าหมายทางด้านการศึกษา มาเนื่องจากเราดูเป้าหมายแล้วมาดูวงจรคุณภาพ PDCA กัน วงจรคุณภาพ PDCA นะคะก็เป็นวงจรที่พัฒนาการวงจรที่คิดค้นโดย Walter Shewhart นะคะ ก็เป็นผู้บุกเบิกการใช้สถิตินะคะสำหรับวงการอุตสาหกรรมแล้วก็ต่อมาก็เป็นปรมาจารย์นะคะด้านการบริหารคุณภาพแล้วก็เผยแพร่ให้เป็นเครื่องมือสำหรับการปรับปรุงกระบวนการการทำงานของพนักงานภายในโรงงานให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ เป็นคนที่ช่วยคิดค้นปัญหาอุปสรรค ในแต่ละขั้นนะคะของการผลิตโดยพนักงานเองแล้วก็ ตั้งวงจรอีกวงจรหนึ่งก็เรียกว่าวงจรเดมมิงอันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันก็ PDCA หรือว่าวงจรเดมมิงก็จะรู้จักกัน มาดู PDCA ทำไมถึงบอกว่าเป็นวงจรคุณภาพเนาะเราลองมาดูนะคะดูจาก เขาเรียกอะไรจากรูปก็ได้มันจะสังเกตได้มันจะวงกลมเขาถึงบอกว่ามันเป็นวงจรเพราะว่าคือวงจรตัวนี้ก็ใช้ภาษาอังกฤษ4ตัวก็คือ P ซึ่งมาจากคำว่าแผนแผนก็คือการวางแผนเป็นตัวแรกนะต้องจำไว้นะว่าจะทำอะไรต้องวางแผนก่อน มี P ก่อน P แล้วก็ D D ซึ่งมาจากคำว่าดู ดูซึ่งมาจากคำว่าปฏิบัติหรือว่าทำก็คือเมื่อวางแผนแล้วก็ต้อง อะไรเอาแผนวางทิ้งไว้ ต้องทำก่อนวางแผนแล้วทำตามแผนไม่ใช่วางแผนแล้วทำอีกแบบหนึ่งวางแผนแล้วก็ทำตามแผนพอทำตามแผนสักพักหนึ่งเราก็ต้องมา C หรือว่าเช็คเช็คก็คือการที่เราตรวจสอบหรือประเมินผลจากแผนนั้นว่าเฮ้ยไอแผนที่เราทำเนี่ย ที่เราวางแผนเนี่ยมันดีไหมมันควรจะทำต่อไปไหมหรือว่ามันจะสำเร็จได้ไหมถ้ามัน สำเร็จไม่ได้เราก็ไปสู่ A หรือว่า แคปตรงนี้ก็คือการปรับปรุงแก้ไข หรือว่าดำเนินการให้เหมาะสมตามผลแล้วก็การประเมินเรียกง่ายๆก็คือวงจรคุณภาพ PDCA เสร็จแล้วพอปรับปรุงแก้ไขเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไป P ใหม่วางแผนไอตัวที่แก้ไขใหม่แล้วก็ทำพอทำเสร็จก็คือเช็คต่อตรวจเช็คพอเช็คเสร็จก็มาดูปรับปรุงแก้ไขแผนให้เหมาะสมมันก็จะวงกลม วงกลมแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนสามารถสำเร็จผลได้เขาก็เลยเรียกว่าวงจรคุณภาพ PDCA ทันไหม น่าจะทันเนาะ <laughs> เพราะไม่มีใครตอบเพราะแสดงว่าทัน <laughs> เทคนิคการวางแผนเป้าหมายชีวิตนะคะสู่ความสำเร็จ เราก็จะมีเทคนิคง่ายๆจะวางแผนเรารู้แล้วเนาะว่าเราสามารถเอาวงจร PDCA เนี่ยมาปรับกับ การวางเป้าหมายในชีวิตได้คราวนี้ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ย ฉันจะต้องมีเทคนิคการวางเป้าหมายในชีวิตยังไงอย่างแรกเลยหาความฝันของตัวเองก่อน หาความฝันก่อนว่าให้เรารู้ว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นของการกำหนดเป้าหมายในชีวิตเราเนี่ย ว่ามันจะมีอะไรถามตนเองก่อนถ้าไม่รู้ก็นั่งถามตนเองก่อนว่าเฮ้ยอนาคตฉันอยากเป็นอะไร อยากจะมีอะไรอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะเป็นเหมือนใครเขาเรียกว่า โมเดลต้นแบบอาจจะถ้าเราไม่รู้เราก็หาโมเดลต้นแบบว่าเฮ้ย ฉันอยากเป็นแบบเขานะอยากเป็นแบบสตีฟ จ็อบส์ หรือว่าอยากเป็นแบบมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็วางแผนได้แล้วคราวนี้ แล้ว ที่สำคัญคือนอกจากเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราต้องรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่อยากจะให้ความฝันเราสำเร็จเพราะถ้าเมื่อไหร่เรารู้แหละว่าเราอยากเป็นอะไรเราตั้งแต่เราไม่ได้กำหนด จุดมุ่งหมายของความฝันว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่มันจะไม่ใช่เป็นการวางแผนแหละมันจะเป็นแค่ความฝันแล้วมันก็จะไม่สำเร็จแต่ถ้าเราวางแผนแล้วเรากำหนดปักธงไว้ว่า ตอนสมมุติฉันจะอายุเท่าไหร่หรือว่าจะสำเร็จภายในอีกกี่ปีอันนี้มันก็จะสามารถทำให้เราสามารถ ประสบความสำเร็จได้ก็อย่างเขาบอกว่าอะไรนะถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ให้ไกลสักนิดนึงหรือให้สำเร็จต่อให้อย่างมีคำพูดหนึ่งขอยึดต่อให้ไปไม่ถึงดวงดาวต่อให้ไปไม่ถึงดวงจันทร์ปะก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวอันนี้ก็ การเรื่องของหาความฝันตัวเองก่อนก็นอกเรื่องไป <laughs> มา เสร็จแล้วนอกจากที่เราจะรู้ความฝันแล้วสิ่งถัดไปเราก็ต้อง วิเคราะห์ก่อนว่า วิเคราะห์ความชอบของตนเองว่าเราเนี่ยกำลังต้องการกำลังทำงานเป็นลูกจ้างอยู่แล้วคิดอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ควรเลือกว่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองชอบเป็นอันดับแรกหรือว่าวิเคราะห์ว่าเอ้ยฉันชอบอะไรหรือว่าถ้าเกิดอยากทำธุรกิจก็ต้องรู้ว่า เราจะทำมันยังไงอันนี้ก็ แล้วแต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าเอ้ย เราชอบอะไรเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรเรา สิ่งที่เราทำแล้วเราชอบเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราทำแล้วทำกับมันได้นานๆแล้วเราก็จะสามารถพัฒนาความชอบเนี้ยเพราะว่าความชอบเนี่ยเป็นพื้นฐาน อยู่แล้วเพราะว่ายิ่งชอบยิ่งทำมันก็จะทำได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือวิเคราะห์ความฝันวิเคราะห์ความหาความชอบของตนเองว่าตัวเองชอบอะไร เสร็จแล้ว สิ่งสำคัญก็คือตีกรอบให้แคบลง ตีกรอบอะไรไม่ใช่เอามาตรามาวัดตีกรอบนะก็คือตีกรอบความชอบ ตีกรอบความฝันให้แคบลงแล้วเลือกเป้าหมาย เลือกความฝันหรือว่าเลือกความชอบเราอะ ให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรเมื่อมองไปนะคะก็จะง่ายขึ้นก็จะสามารถกำหนดเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็เราก็จะค้นพบเป้าหมายนั้นได้ชัดเจนก็ง่ายๆเนาะ วิเคราะห์ความฝัน วิเคราะห์ความชอบแล้วก็ตีกรอบความฝันกับความชอบให้แคบลงว่าฉันต้องการอะไรจากสิ่งนั้นจริงๆ เสร็จแล้วไปศึกษาข้อมูล ในการที่เราจะทำสิ่งที่เราชอบเนี้ยให้ไปสู่เป้าหมายได้เมื่อเราได้กำหนดเป้าหมายชัดเจนแล้วก็เราตีกรอบให้แคบแล้วขั้นต่อไปเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายเราว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงให้ความชอบ หรือความฝันเราประสบความสำเร็จโดยเป็นลำดับขั้นก่อนว่าเฮ้ยทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้ถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวนี้ระบบออนไลน์มีเยอะแยะศึกษาหาข้อมูลได้แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ท้าทาย นอกจากเราจะ วิเคราะห์ความฝัน หาความชอบตีกรอบให้แคบศึกษาหาข้อมูลแล้วสิ่งประเด็นสำคัญคือตั้งเป้าหมายให้ท้าทายก็คือการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยควรจะเป็นเป้าหมายที่ท้าทายก็ถ้าพูดกันง่ายเขย่งหน่อยๆขย่มนิดๆความฝันก็ให้มันเหนือกว่าความสามารถเราไปนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้พัฒนาเพราะอย่างน้อย ถ้าเกิดเราทำไม่ถึงอย่างน้อยมันก็ยังอยู่เป้าหมายที่เราต้องการแต่ถ้าเราตีแค่ระดับพอดีของเราที่เราสามารถทำได้คราวนี้ เราก็จะมีความรู้สึกว่าที่มันง่ายแล้วบางทีเราก็จะปล่อยแล้วเราก็จะไม่ทำแต่ถ้ามันให้มันเกินไปสักนิดหนึ่งเราเหมือนกับเราจะต้องทำพอเราจะต้องทำเราต้องพัฒนาขึ้น มันก็จะทำให้เป้าหมายเราสามารถสำเร็จได้อันนี้ก็คือตั้งเป้าหมายให้ท้าทายเสร็จแล้วนะคะก็ต้องมี เป้าหมายหลักและเป้าหมายรองการตั้งเป้าหมายเนี่ยถ้าจะเป็นเป้าหมายที่ดีก็ ควรจะมีเป้าหมายหลักและเป้าหมายรองเพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายหลักไม่ได้อย่างน้อยก็ มันก็อาจจะได้เป้าหมายรองซึ่งนะคะตัวนี้เป้าหมายหลักกับเป้าหมายรองเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเป้าหมายหลักมันมีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างน้อยก็ยังมีเป้าหมายรองที่จะสามารถรองรับแล้วก็สามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ คราวนี้เราก็นำ วิธีการเมื่อกี้ตั้งเป้าหมายเนาะนำไปใช้กับวงจร PDCA ก็คือเมื่อเรากำหนดเป้าหมายแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็วางแผนเป้าหมายเสร็จเราก็ดู ทำมันซะแล้วก็พอทำไปสักระยะหนึ่งนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรเราก็มาตรวจสอบเป้าหมายของเราแล้วก็เรียกง่ายๆว่ามาเช็คแล้วก็มาปรับปรุงวงจรแล้วเราก็ วงจรก็วนต่อไป PDCA ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนมันสามารถ ทำให้เป้าหมายในชีวิตเราประสบความสำเร็จได้เป็นไงจบแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานแล้วก็แบบทดสอบกันท้ายบทเรียนเนาะ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ